พุฒจุ๋ยแท็กทีมประกาศข่าวดีมีเบบีแล้วหลังรอคอยมากว่า สาม ปี สิ้นสุดการรอคอยและถือว่าเป็นอีกหนึ่งข่าวดีของวงการบันเทิงเลยทีเดียวค่ะสำหรับคู่ของหนุ่มพุฒพุฒิชัย และภรรยาคนสวยจุ๋ยวรัทยา หลังจากที่ทั้งคู่วิวาหวานกันไปหลายปี และทุกคนต่างลุ้นเรื่องข่าวดีให้มีทายาท ล่าสุดทั้งคู่ก็แท็กทีมประกาศข่าวดีผ่านอินสตาแกรมส่วนตัว ตอนนี้กำลังมีเบบีแล้ว หลังจากที่รอคอยและพยายามมาตลอด สาม ปีกว่า โดยทั้งพุฒและจุ๋ยต่างโพสต์ภาพอวดโมเมนต์สุดน่ารัก โชว์ภาพอัลตราซาวด์เบบีในครรภ์พร้อมกับบอกว่า ในที่สุดก็สำเร็จ พีเจน้อยมาแล้วนะ คำอวยพรที่ทุกๆคนได้อวยพรเราสองคน ตั้งแต่ตอนแต่งงานทั้งที่เจอต่อหน้าและอวยพรตามช่องทางต่างๆตลอด สาม ปีกว่า เราสองคนอยากขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับ ที่เอาใจช่วยส่งกำลังใจดีๆมาตลอด เขาคือของขวัญที่ดีที่สุดในวันเกิดที่ใกล้จะถึงของเราทั้งคู่จริงๆ งานนี้เหล่าบรรดาเพื่อนพ้องน้องพี่ในวงการบันเทิง รวมถึงแฟนคลับต่างเข้ามาคอมเมนต์แสดงความยินดีกับทั้งคู่กันอย่างล้นหลามค่ะ